สวัสดีครับ Pesto Koi Farm จังหวัดชลบุรีครับ ก็มาบอกข่าวกันครับว่าวันที่ ยี่สิบห้า ครับ confirm ครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ งาน Chistmas Fun Fair ครับ ที่ Pesto Koi Farm จังหวัดชลบุรีนะครับ ท่านสามารถมาร่วมงานได้นะครับ ในงานเนี่ยจะมีการออกบูธนะครับ จำหน่าย อะไรก็ได้ครับที่ไม่ผิดกฎหมายและเหมาะสมกับงาน จะเป็นต้นไม้ จะเป็นนก จะเป็น กระเป๋านะครับ ถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะออกบูธ เข้ามาคุยกับเราได้เลย อุปกรณ์ปลานะครับ ได้เลย อุปกรณ์ปลา อุปกรณ์ต้นไม้ อุปกรณ์อะไรที่ผมคิดว่ามันเป็นงานเป็นสิ่งธรรมชาติ นะครับ แล้วเราก็ได้มาเจอกัน นะครับ คราวนี้ ในงานเนี่ยก็จะมีเวิร์กช็อปด้วย เวิร์กช็อปอะไร เวิร์กช็อปท่านที่ ไม่รู้ความลับของการถ่ายรูปปลา ท่านจะเจอกับเวิร์กช็อปของคุณเจนมณีรัตน์ซึ่งผมถือว่าเป็นช่างภาพมือหนึ่งในการถ่ายรูปปลาของโลกเลยนะฮะ เขาจะมาทำเวิร์กช็อปให้ นะครับ ในช่วงบ่าย คราวนี้อีกนะครับ ทางคุณกฤษดา หรือ พี่ตู่จะทำเวิร์กช็อปเหมือนกัน ในเรื่องเกี่ยวกับ การเลี้ยงปลาพื้นฐาน เพราะฉะนั้นเราจะมีทั้งหมดเนี่ยแน่ๆสองเวิร์กช็อป นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมีเกมจับฉลากด้วย มีเกมจับฉลาก คราวนี้มีเกมจับฉลากแล้วมีอะไรอีก เมื่อท่านซื้อของ กับทางเราคือเพสโต้เนี่ยนะครับ เรามีปลา ลดราคากระหน่ำนะครับ เกิน ห้าพัน บาทไปท่านอยากจะใช้บัตรเครดิต ท่านก็ใช้บัตรเครดิตได้ แล้วท่านอยากได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน ท่านก็จะได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านซื้อ ของเกิน ห้าพัน บาท ท่านจะได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนครับ นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ ในงานน่าจะสนุกมาก เพราะท่านจะได้เจอกับนักเลี้ยง ถ้าเป็นปลาคาร์ฟท่านจะได้เจอกับนักเลี้ยงปลา รุ่นใหม่และรุ่นเก่าได้มาพบปะสังสรรค์กัน นะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ เชิญนะครับ เชิญมาร่วมงานกันครับ สนุกแน่นอนงานออกบูธ และผม ไม่เกี่ยวกับการขายปลาครั้งนี้ ผมขายอาหารครับ มาเจอกับเชฟเดชครับ ตัวเป็นๆฮะ มาเจอกันครับ แล้วมาลองทานอาหารดูครับ โดยเฉพาะสปาเกตตี้เพสโต้ก็มีในงาน มีจำหน่ายในงานแน่นอนครับ แล้วก็มีกาแฟครับ มีกาแฟจำหน่ายในงาน มีเครื่องดื่มจำหน่ายในงานด้วยนะครับ สนุกสนานกันครับ สบายๆครับ เริ่มสักประมาณ สิบโมง สิบโมงเช้านะครับ ยาวไปจนถึง หกโมงเย็นประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ แล้วพี่ๆน้องๆ สปอนเซอร์ทั้งหลายก็ขอขอบคุณในที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ